หนูเต้นโชว์พี่ๆเขาเถอะน่ะ
เมื่อหัวค่ำเขาเต้นไปแล้วนะท่าเนี้ย
หนูอยากเต้นนะ
อ้าวหนูอยากเต้นด้วยเหรอ
มาดูเต้นให้ดูมา
อย่าใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเหนื่อย
อ่ะไม่เอาเหรอโอเค <laughs>
ว่าแต่ว่าหนูมาที่นี่หนูมาทำอะไร
หนูมาหาแฟนหนู
หนูมาหาคนรักดำดงเอ้ยคนรักชื่ออะไรลูก
ใช่ ชื่อว่ามัสวิน
โอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะพระคุณมาเขานั่งอยู่ตรงนี้จ้าออกไปเลยจ้าใช่
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเจรจาให้
เดี๋ยว
หนูมีสิ่งใดมายืนยันลูก
นี่
แหวนประจำตัวของมัสวินเนี่ย
ขโมยมาแน่ๆเจ้าพี่
ข้าต้องรู้ความจริงให้ได้ทหาร
พะยะค่ะ
นำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินมาขึ้นเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้
มาจากไหนก็ไม่รู้
รับด้วยเกล้า
สิ่งใดพระเจ้าค่ะพระบิดา
มัสวิน มีความสุขกับการประพาสป่าหรือไม่
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง
พระเจ้าค่ะ
มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรักเขาบอกว่าชื่อดำดง ดำดงลูก ช่วยพิจารณาทีซิว่าบุรุษผู้นี้
โอเค
ใช่มัสวินคนรักของหนูหรือเปล่า
โอเคพมะค่ะ
พมาค่ะพมาค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยจะใจไม่ดีเลยจ้ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เพลงฝันใจ
เพลงขวัญใจ
ฝันใจร้องเพลงนี้ไว้ แซบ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 จะเห็นแซบแซบก็ถึงสวงแซบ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 จะเห็นมันแซบแซบก็ถึงสวงตำไทยตำเล่าห้อยห่วงตำไทยตำเล่าห้อยห่วงสู่ของไอ้เติ้ล สองเดือนจะคลอดแล้ว
ไม่ใช่กู เดี๋ยวญาติกูมาดูนะเขาหาว่ากูทำผู้หญิงท้องไม่รับ
เออเอามีญาติด้วยนะ
โอ้โหเยอะแยะ
เออ เออเออ ไม่ต้อง
เดี๋ยวลิเกอุทัยเขาเอาไปลือกัน
เออเออ ห้ามลือนะทุกคนห้าม
บอกห้ามลือ ไม่ใช่
ห้ามเออมันไม่จริง
มึงจะขำทำไมอะจริงๆจังๆติ
เออ หนูรู้ดีที่สุด
เออ
มึงเชื่อ เข้าใจไหมเนี่ยเอ้า หัวเราะทำไม หัวเราะทำไมเนี่ย เออหนูพูดเล่นหนูพูดเล่นไม่ต้องเชื่ออืม
เนี่ยมึงยิ่งขำเขายิ่งเชื่อมึงต้องแก้ตัวให้กูอย่างเงี้ย
ดำดง เจ้ามาตามหาข้าทำไม
ก็มาตามหา เพื่อนที่ว่าอืม รักเลย ไอเลิฟ
ใครกัน
นี่กลับไปได้เป็นแฟนกัน
ข้าเนี่ยนะเป็นแฟนเจ้าและเจ้ามีสิ่งใดเป็นยืนยัน ฮะ
โอ้โหเพลงเนี่ยมึงจำได้ไหมร้องอ่ะตอนที่ไม่ทำท้องอ่ะอืม
จำได้
ซับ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  ขวัญใจท้องแล้วแม่จ๋า วันท้าธนาเวที วันนั้นละไอ้ต้นละสิ ไปเจอพอดีอยู่ที่โรงแรมนาวาเที่ยงคืนแล้วมันเตือนมาโอ้ยดุมดุมเข้ามา โอ้ นัวเลย
ไอ้เฮ้ย อะไรนัว กินส้มตำนัว
เออเออเจอสุตำนัว
นัวกันเลย
อืม นัวเลย
ดำดง
เปิดมาอู้ขอโทษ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 
กินกินส้มตำกันอยู่ไงใช่ไหมนั่งกินส้มตำกันอยู่
โอ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษ ไฟไฟกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษจริง
จนได้อะจนได้อะ กูก็เอาให้กูเอากับขวัญใจให้ได้อะ อะ
มันเป็นอ่ะเขาก็รู้ว่า มันเป็นมุก
เออ
นะ
ก็บอกเขาไปเป็นมุก
ก็เป็นมุก
อืม
อยู่ขำ หนูพูดเล่นไม่ต้องเชื่อ เข้าใจไหมเนี่ย นะ หนูแก้ตัวให้น้องมันเนี่ยน้องน้องน้องมันเขินอายแล้วเนี่ย
เออ
ที่พูดเรื่องมันกับขวัญใจอะ
เออไม่จริง
ไก่ฝันน่ะ
ไม่จริง ไม่จริง
เติ้ลไปเสียงดังทำไมล่ะ
ฉันไม่ชอบคนอุทัยธานีด้วยกันแล้ว
เอ๊ะ
ทำไมมึงชอบมาโหวะ
ก็มันไม่จริงก็จะให้นั่งยังไงเล่า
เขารู้ว่ามันเป็นมุก
เออก็เป็นมุกไง เนี่ย เขาเชื่อตรงมึงยิ้มเนี่ย ยิ้มมีเลสไน
กูยิ้มก็ไม่ได้กูอ่ะกูหน้าตึง
เออมึงหน้าตึงเลยไม่ต้องยิ้ม เคี้ยวอะไรมึงเคี้ยวอะไรอ่ะ เคี้ยวอะไร
ก็กูก็ไม่ยิ้มไงแต่เขาไม่เชื่อ
ดำดง
เจอ
ข้าคงจะไม่ใช่คนรักของเจ้าหรอกนะ
เจอ
แล้วเจ้ามาตามหาข้าทำไม
กู มาตามหา ให้ คือคือจะบอกว่ามันเศร้ามากกับชีวิตที่เกิดมา
เจ้าจำไว้ว่า ข้าน่ะมีคนรักอยู่แล้ว
ก็รู้ก็จริง แต่อย่าพูดอย่างนี้ได้ไหมมัน
เอาล่ะเจ้าฟังข้าให้ดีนะ
ใช่หรือตั้งใจฟัง
ข้าไม่รู้ต้นสายและปลายเหตุ ว่าแหวนวงนี้มันมาอยู่ที่เจ้าได้อย่างไร แต่เอาเถิด ข้ามีคนรักของข้าอยู่คนเดียว
หมดตัวมั้ง ยิงเศร้ายิงหมดตัว
คนรักข้ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นบนโลกใบนี้
เจอจะซ้ำเติมทำไมเนี่ย
เจอแล้วเจอคนรักแล้ว
ก็ข้าพูดความจริง ข้ามีคนรักคนเดียว
อืมคนรัก ขอบใจจ้ะ
จะพูดมาเถอะข้าจะฟังเจ้าเอง จะมีอะไรไหม
ใครเอาตังกูไปขอให้เมียมีชู้
หวยเสือแล้ว มึงมึงเอาเขาไปทำไม
เอาก็เมื่อกี้มึงฝากกูไว้
โอ้ฝากไว้ฝากอยู่กับมือมึงก็แท้ เอาไปคืนจ้ะ
ไว้ใจไม่ได้เลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาเอามาฝาก
นิสัยไม่ดี ขี้รักขี้ขโมยให้มึงเนี่ย
มึงเออมันเลยจ้ะ
เธอนั่นแหละอะไร
นี่ไงคนรัก นับวันยิ่งเหมือนแม่ใหม่ไปทุกวันแล้วนะเธอเนี่ย
กล่าวหาบุคคลที่สามอีกแล้ว
เอาแหละดำดง แหวนวงนี้ข้าไม่รู้ว่ามันมาอยู่ที่เจ้าได้อย่างไรแต่เจ้าฟังข้าให้ดีนะ
ก็ ไม่
ข้ามีคนรักเพียงคนเดียวเท่านั้น
หยุดหยุดหยุดพูด
บนโลกใบนี้
หยุดฟังบ้างฟังคนอื่นเขาบ้างของคนอื่นเขาก็มีเหตุผลเหมือนกันน่ะ
ข้ามีคนรักคนเดียว ข้าจะไม่รักคนอื่น ข้ามีคนรักคนเดียวเท่านั้น
ก็มีอยู่แล้วก็มีคนเดียวอยู่แล้วก็พูดแล้วว่าอยู่คนเดียวถ้าไม่ให้มาแบบนั้นเราจะอยู่ในนี้ได้ยังไงอยู่ในนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เราได้บอกอินทิราแต่ว่าชีวิตเธอเนี่ยเธอได้รับ
แหวนวงนี้ข้าได้มอบให้เธอไว้ ข้าไม่รู้ว่าแหวนวงนี้มันมาอยู่ที่เจ้าได้อย่างไรแต่เอาเถิดนะ ข้าก็จะไม่เปลี่ยนใจข้าจะรัก
โอ้โหย
เฮ้ย ตีกันซะมั้งสองคนเนี่ย
เธอไม่ฟังฉันเลย
ไม่มีใคร
ก็คนอื่นเขาก็มีเหตุผลเหมือนกันน่ะ
นี่
เอาแหละ
ไม่เอาหรอก
จะจบ
ดำดง
ไม่ต้องเรียก
นั่น
เธอฟังฉันให้ดี
ไม่ฟังกูถู
งอนงอนแล้วงอนแล้ว
ฉันมีคนรักอยู่แล้ว
คนนี้ไง
แฟนฉันไม่ได้หน้าตาแบบนี้
เออเขาคงก็มันก็ต้องมีมั้งแน่
คนรักฉันมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ก็คนเดียวมีไหมล่ะบนโลกใบนี้มีใครเป็นแบบนี้ไหมล่ะ
เออไม่มีหายาก
มา
มา
เที่ยงได้ทุกอย่างนั้นแหละ
ชาตินี้ฉันจะไม่ขอรักใคร
ก็ไปรักใครไม่ได้อยากรักใครก็โดนต่อยเลย
อ่า เออเออ เออ
อันนี้ห่วงการแสดงไหมเนี่ย
ความจริง
อ้าว
อ้าว อ้าวเอ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
เขิน
อ๋อเขินเหรอ
เขินเขิน
โอ้โอ้โอ้
ดำดง
เขินเขิน
เออเขิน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  เออ
ดำดง เธอฟังฉันให้ดีนะ
เป็นไร
เออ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 
เป็นไรโอ้เขินเขินเขิน
เขินเหรอ
เขิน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  จะดึงกูไปทำไมอะเขินว่าเขินเป็นภาระคนอื่นวะ เขิน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดำดง หน้าหนูแดงๆไหมเนี่ยลูก
ใครแดง
หน้าหนูอะลูก
ไม่ หยุดหยุดหยุดไม่ต้องมองหน้าหนู
ดำดง ดำดง ดำดง
จะเรียกทำไมนะคะ
เธอฟังฉันให้ดีนะ ชาตินี้ผู้หญิงที่ฉันจะรักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
นุ่น
ไหน ไหน
นุ่น
ผู้หญิงที่ฉันจะรักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นคืออินทิรา อินทิรานะคือรักการแสดง แต่รักนุ่นเนี่ยรักจริงๆ ลาก่อน
อย่าไปอย่าไปอย่าไป เจ้าจะทิ้งข้าไปจริงๆหรือ